มี นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะ แกเล่าว่า ตอนที่อายุประมาณ3 ขวบเนี่ย มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น แม่ก็ใช้ ตัวเขาซึ่งเป็นลูกชายเนี่ย ให้ไปหยิบขวดนม ใส่ตู้เย็น แต่เนื่องจากขวดนมเนี่ยเป็นขวดใหญ่ ส่วนมือของเด็กเนี่ยนะเป็นมือเล็ก ปรากฏว่าพอ จับขวดนมเนี่ยมันก็ หล่นนะ หลุดจากมือ พอตกถึงพื้นนี่ นมก็ กระจายเต็มพื้นเลยเลอะเทอะไปหมดเลย พอดีแม่ได้ยินนะ ก็เลย ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น พอเห็นนมเนี่ย หกนะ เลอะเทอะเต็มพื้นเลย แทนที่แม่นี่จะว่าลูกนะ ก็บอกว่าโอ้โห ทะเลสีขาว เต็มพื้นเลยนะ ไหนๆลูกก็ทำนมหกแล้ว ลูกอยากจะลองเล่นกับมันดูสักหน่อยไหม เด็กเนี่ย ทีแรกนึกว่าแม่จะมาดุนะ แต่พอแม่พูดแบบนี้ก็เลยเอา ถือโอกาสเล่นกับนมซะเลยนะ ได้สัมผัสกับนมบนพื้นเนี่ยรู้สึกสนุกสนาน สักพักแม่ก็บอกว่าลูกรู้ไหม เมื่อลูกทำนมหกแล้วเนี่ย ลูกก็ต้องทำความสะอาดนะ ลูกก็พยักหน้า แล้วแม่ก็ถามลูกว่าเนี่ยจะทำความสะอาดยังไงดี นะ จะใช้ผ้าเช็ด จะใช้ไม้กวาด หรือว่าจะใช้ไม้ถูพื้น ลูกบอก ไม้ถูพื้นดีกว่า แม่กับลูกก็เลยช่วยกันนะ ทำความสะอาดพื้นห้อง จนเสร็จนะสะอาด แม่ก็พูดกับลูกต่อไปว่าเนี่ย ที่ลูกทำนมหกเนี่ยนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า นมเนี่ยมันขวดใหญ่ แต่มือของลูกเนี่ยมันเล็ก และพอลูกเนี่ย จับนมตรงกลางขวดเนี่ยนะ มันก็เลยหลุดมือ คราวนี้ลองมาดูซิว่าทำยังไงเนี่ยถึงจะ จับนมเนี่ยโดย ไม่หลุดมือ นะ ลองไปดูกันนะ แม่ก็เลยพาลูกไปที่ ห้องเก็บของนะ แล้วมันก็มีขวดนม ก็ขวดนมนั่นแหละขวดเดิมนั่นแหละ ใส่น้ำ ให้เต็มเลย แล้วก็บอกเนี่ยหนู ลูกลองจับดูนะ ทำไงเนี่ย จะจับโดยไม่ให้มันหลุดมือ เด็กก็ลองแล้วลองอีกลองแล้วลองอีก สุดท้ายก็พบว่า ถ้าเอามือสองข้างเนี่ยจับตรงคอขวดเนี่ย ก็จะจับได้มั่น แล้วก็นมขวดนมก็จะไม่หลุดมือ ก็เป็นว่าลูกเนี่ย รู้วิธีแล้ว จะ ถือนมถือขวดนมยังไงเนี่ยไม่ให้มันหก เลอะพื้น เด็กชายคนนี้เนี่ยบอกว่าเนี่ยนับแต่ วินาทีนั้นเลยนะ ก็ได้เรียนรู้นะว่าความผิดพลาดเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัว ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เลวร้าย แทนที่แม่เนี่ยจะด่าว่าลูกนะว่าซุ่มซ่าม แม่กลับสอนให้ลูกเนี่ย รู้จักเรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วก็หาบทเรียนจากความผิดพลาดนั้น นะ ทำให้มันเป็น ประโยชน์มากเลยนะสำหรับเขาเนี่ย พอโตขึ้นเนี่ย เขาก็เลยรักการเป็นนักวิทยาศาสตร์ เพราะว่า เขาได้เรียนรู้ ได้ทดลอง ลองผิดลองถูก กับอะไรต่ออะไรมากมายโดยที่ไม่ต้องกลัวความผิดพลาด แล้วก็ได้เรียนรู้นะ วิธีที่จะ หาประโยชน์จากความผิดพลาดนั้น ตอนหลังก็เลยกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงนะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ มีผลงานออกมามากมาย ประสบการณ์ของ นักวิทยาศาสตร์คนนี้ก็น่าสนใจนะ เขาได้เรียนรู้เนี่ย ประสบการณ์สำคัญบทเรียนสำคัญเนี่ยจาก แม่ที่สอนให้เขารู้ วิธีที่จะรับมือนะกับความผิดพลาด เราลองมาดูนะว่าสิ่งที่แม่ทำเนี่ยคืออะไรนะ ถ้าเราลองมาวิเคราะห์ดูเนี่ยก็จะเห็นเลยนะ ตอนที่แม่บอกว่าเนี่ยโอ้โห ทะเลสีขาวนี่มันนองพื้นเลยนะ ไหนๆเนี่ยลูกก็ทำหกแล้ว ลูกอยากจะลองเล่นกับมันดูไหม อันนี้ก็แม่กำลังสอนลูกว่าเนี่ยให้รู้จัก หาประโยชน์จากความผิดพลาดนะ เมื่อนมมันหกแล้วเนี่ยก็อย่างน้อยเนี่ย ก็ลองเล่นสนุกกับมันดู และต่อไปเนี่ย บางครั้งความผิดพลาดเนี่ย มันก็อาจจะให้ประโยชน์กับเราอย่างอื่นได้ด้วย คือให้ความรู้ให้บทเรียน นะ แต่ใหม่ๆเนี่ยนะประโยชน์จากความผิดพลาดคือสนุกกับมันนะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้อง ลงโทษตัวเอง นะ แล้วการที่สองเนี่ย แม่สอนให้รู้ว่า ต้องรับผิดชอบต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้น นะ แม่บอกว่าเนี่ยลูกรู้ไหม เมื่อลูกทำหกแล้วเนี่ยนะ ลูกต้องทำความสะอาดมันนะ ใครทำนะลูกทำ นะ อันนี้แม่กำลังสอนลูกนะให้รับผิดชอบต่อการกระทำของตัวโดยเฉพาะเมื่อเป็นความผิดพลาด นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะ พ่อแม่โดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ย ให้ลูกเนี่ยสอนให้ลูกรู้ว่าเนี่ย เมื่อเรา ทำอะไรผิดพลาดแล้วเนี่ยเราควรจะรับผิดชอบต่อการกระทำของตัว นี่เป็นบทเรียนสำคัญเลย นะเด็กเนี่ยทำความผิดพลาดไปแล้วก็ ไม่รู้ไม่ชี้นะ ให้คนอื่นรับผิดชอบแทน ทำบ้านสกปรกเลอะเทอะก็ ถ้ามีคนงานก็ให้คนงานทำ ถ้ามีพ่อแม่ก็ให้พ่อแม่ทำนะ แต่แม่คนนี้เขาสอนว่าเนี่ยเมื่อลูกทำความผิดพลาดเนี่ย แม่ไม่ลงโทษลูกก็จริงแม่ไม่ด่าลูกก็จริง แม่ไม่ว่าลูกก็ซุ่มซ่ามก็จริงนะแต่ลูกต้องรับผิดชอบนะคือทำความสะอาด และทำความสะอาดทำยังไงนะแม่ไม่บอกนะ แม่บอกว่าเนี่ย ถามลูกว่าเนี่ย ลูกจะทำความสะอาดพื้นห้องยังไง ใช้ผ้าเช็ดพื้น ใช้ไม้กวาดหรือว่า ใช้ไม้ถูพื้น สอนให้เด็กรู้จักคิดนะ ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร และที่ยิ่งกว่านั้นนะคือแม่สอนให้ลูกรู้ว่า ความผิดพลาดเกิดจากอะไร นะ นอกจากรับผิดชอบต่อความผิดพลาดแล้วเนี่ย รู้จักสะสางแก้ไขแล้วต้องรู้ต่อไป ว่ามันเกิดจากอะไรความผิดพลาด แล้วลูกก็รู้ว่าเนี่ยเป็นเพราะ นะ จับ หรือถือ ขวดนมไม่เป็นนะ ไปจับกลางขวด มันก็หลุดมือเลยนะต้องไปจับที่คอขวด และถ้าให้ดีนี่ก็ต้อง จับสองมือ อันนี้ลูกก็ได้รู้นะวิธีที่จะแก้ปัญหาความผิดพลาดด้วยไม่ใช่แค่รู้ สาเหตุแห่งความผิดพลาด แต่ยังรู้ว่าเนี่ยจะแก้ไขความผิดพลาดอย่างไร เหตุการณ์เดียวนี่ เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ถึง4อย่างนะ หนึ่งก็คือว่า รู้จักหาประโยชน์จากความผิดพลาด สนุกกับมันก็ได้ นมผงเนี่ย สองรู้จักรับผิดชอบต่อความผิดพลาด สามรู้จักหาเหตุแห่งความผิดพลาด สี่ หาหนทางแก้ไขความผิดพลาด ทั้งสองข้อหลังนี่นะ มันก็คืออะไร รู้จักหาสมุทัยนะแล้วก็รู้จัก หาตัวมรรค เพื่อให้เข้าถึงนิโรธนะคือความสะอาด แม่นี่ของเด็กคนนี้ก็ฉลาดนะ รู้จัก ใช้ความผิดพลาดที่ลูกทำเนี่ย ซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นความสกปรกเลอะเทอะเนี่ย โอ้แต่เด็กได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลย แล้วเด็ก3 ขวบนี่เขาก็เรียนรู้ได้เยอะนะ ถ้าว่าสอนถูก อันนี้ก็เป็น แบบอย่างที่ดีนะของผู้ที่เป็นพ่อแม่เนี่ย หลายคนเนี่ยเวลาเห็นลูกทำผิดพลาดเนี่ย บางทีของเสียหายนะ แก้วแตก หรือว่ารถมีรอยเนี่ยก็ว่าลูกเลยนะ ว่าลูกเดี๋ยวไม่พอบางทีลงโทษด้วยตี นะ จนกระทั่งลูกสงสัยว่าให้ตกลงเนี่ย แม่หรือพ่อเนี่ย รักรถมากกว่ารักตัวเองหรือเปล่าหรือว่ารักแก้ว มากกว่ารักตัวเองหรือเปล่านะ แล้วก็ทุกข์ทั้งสองฝ่ายนะ เด็กก็ทุกข์ ถูกตีเจ็บปวด พ่อแม่ก็ทุกข์ อาจจะทุกข์ในภายหลังที่เผลอ ไปทำร้ายลูกไปตีลูก ส่วนลูกเนี่ย ก็รู้ว่าความผิดพลาดเนี่ย หรือความซุ่มซ่ามนี่มันเลวร้าย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเผลอทำครั้งต่อไปก็ต้องพยายามปกปิด ไม่ให้ใครรู้โดยเฉพาะพ่อแม่เพราะถ้ารู้แล้ว เดี๋ยวถูกตีอีกเดี๋ยวถูกลงโทษอีก ก็กลายเป็นผู้ที่ รังเกียจความผิดพลาดรู้สึกลบต่อความผิดพลาด แถมปกปิดด้วยกลายเป็น คนโกหกก็มี แต่ว่าแม่คนนี้นี่ จะทำให้ลูกเนี่ยมีทัศนคติที่ดีนะ ต่อความผิดพลาดคืออย่างน้อยก็หาประโยชน์จากมัน ความผิดพลาดบางอย่างนี่สนุกกับมันไม่ได้นะแต่ว่าเรียนรู้จากมันได้ นะเช่น งานล้มเหลวหรืองานมีปัญหางานผิดพลาดขึ้นมา เราอาจจะไม่สนุกนะ แต่ว่าเราก็ได้รู้ว่าเนี่ย มันมีประโยชน์อย่างไร มันให้บทเรียนอะไรกับเรา อย่างน้อยก็รู้ว่าเนี่ย ผิดพลาดเพราะอะไร และสองมันกระตุ้นให้เราหาทางแก้ไขความผิดพลาดนั้น เกิดปัญญา นะ และที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะ เป็นสิ่งที่พ่อแม่ควรทำนะครูก็ควรทำอย่างนั้นกับลูกศิษย์ นะ บางทีลูกศิษย์ก็เผลอเลอผิดพลาด ก็ใช้โอกาสนั้นเนี่ยนะ ทำให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ ดีกว่าที่จะไปสร้างทุกข์ให้ และสร้างคติที่ผิดๆนะให้กับเด็ก นะ และที่จริงไม่ใช่เฉพาะครู เท่านั้นนะ ผู้บริหารเจ้านายเนี่ย ก็ควรรู้จักนะ สอน หรือชี้แนะให้ลูกน้องเนี่ยได้ มีท่าทีที่ถูกต้องต่อความผิดพลาด อย่างน้อยๆเนี่ยก็หาประโยชน์จากมันให้ได้ แล้วก็รับผิดชอบต่อความผิดพลาด นะ ทำแล้วเนี่ย ทำเลอะหรือว่า ทำจนเสียหายก็ต้องรับผิดชอบ นะ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยใจดีเนี่ยมันก็ต้องคิดต่อไปว่า ผิดพลาดเพราะอะไร นะ และจะหาทางแก้ไขได้อย่างไรนะ ไอ้สี่ประการเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นท่าทีที่ถูกต้องนะ ซึ่งก็สอดคล้องกับพุทธศาสนาด้วยนะ เวลาเราเจอความทุกข์ นะเราจะหาประโยชน์จากทุกข์ได้อย่างไร และเราควรจะมองต่อไปว่าทุกข์มันเกิดจากอะไร แล้วก็หาหนทางแห่งการออกจากทุกข์นั้น ถ้ามองเป็นนะ มันก็หาเหตุพบ ถ้ามองไม่เป็นก็ไปโทษข้างนอกไปโทษใครต่อใครมากมาย ยิ่งพอถึงวิธีแก้นี่บางทีก็แก้ผิด นะ ไปแก้โดยการ ต่อว่า ปกปิด หรือว่าโทษคนอื่น หรือไม่ก็หันไปหาเหล้ายาอบายมุข เพื่อที่จะ ได้ กลบเกลื่อนนะ ความทุกข์ซึ่งมันไม่ได้ช่วย อย่างแท้จริงเลย เพราะว่า เหตุแห่งทุกข์เนี่ยบ่อยครั้งมันก็อยู่ที่ตัวเองอยู่ที่การกระทำอยู่ที่จิตใจอยู่ที่การวางใจของตัวเอง นะมากกว่า แล้วก็เตรียมรับพร อิทิตังปฏิตังตุมหังขอให้แต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปัณณรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวเพลินยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ต่อสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ